ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Infinix นะครับ นั่นก็คือ Infinix ZERO 5G 2023 นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่เล่นจนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยชาร์จไปจนเต็ม 100%เขาจะใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า Infinix ZERO 5G 2023 เนี่ยขนาดความจุของตัวแบตเตอรี่ของเขานั่นก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆ ก็มาพร้อมกับหัวชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมหยิบออกมาจากตัวกล่องเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต set up สายก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ผม set up สายเรียบร้อยแล้วครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ ปึ้ง แล้วก็ขออนุญาตจับเวลาครับ มาดูกันว่าเจ้า Infinix ZERO 5G 2023 เครื่องนี้นะครับเขาจะใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่เนาะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับชาร์จไว 33 วัตต์ครับ ก็แบตเตอรี่เป็น 0%นะครับเพื่อนๆ ผมเล่นจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ในส่วนของตัวการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แบตเตอรี่ตัว 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆเลย แต่ถ้าคนที่จะเล่นเกมแบบต่อเนื่องแบบหนักๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าตัวชิปของเขาหนึ่งแหละเป็นตัวแรงเนาะเป็นตัว MediaTek Dimensity 1080 นะครับ เป็นตัว 5G 2 หน้าจอของเขาเนี่ยได้ขนาดใหญ่นะครับ 6.78 นิ้ว แล้วก็เขามาพร้อมกับตัว refresh rate หน้าจอสูงอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เลยทำให้ตัวการกินพลังงานของเขาเนี่ยก็สมน้ำสมเนื้อครับ ไม่ได้กินแบบเวอร์วังอลังการนะ ถ้าเป็นการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆ ผมได้ลองเล่นเกมไป 1 ชั่วโมงเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 17%นะครับ จากแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็ม 100%แล้วเนาะก็ลดลงมาเหลือประมาณ 83%นะครับสำหรับการเล่นเกมต่อเนื่อง1ชั่วโมง feeling ในการเล่นเกมต่อเนื่องเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้ความร้อนควบคุมได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องชมเขาเลยแหละว่าในเรื่องการควบคุมความร้อนเนี่ยเขาคุมได้ดี แล้วก็ ในเรื่อง feeling ในการเล่นต่อเนื่องอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีครับ feeling ในการ touch ความลื่นไหลความ smooth เล่นต่อเนื่องไปจนครบ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ จากที่ผมได้ใช้งานมาจากที่ผมได้สัมผัสมานะสำหรับเจ้า Infinix ZERO 5G 2023 เครื่องนี้นะครับเขา confirm ไว้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงทางแบรนด์ Infinix เนาะก็เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบตัวแพงสุดนะครับ ตัวท็อปสุดของแบรนด์เลยอย่างเงี้ยจากที่ได้ใช้งานมาผมประทับใจนะ เพราะว่าหนึ่งแหละสิ่งที่ผมได้เลยก็คือ feeling ที่เราได้รับกลับมาในระหว่างที่ใช้งานเนี่ยมันมีความลื่นไหล มันมีความ smooth ในเรื่องตัวกล้องอะไรต่างๆ การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่อันนี้เป็นราคา Official ราคาปกตินะครับเพื่อนๆอยู่ที่ 9,499 บาท ถ้าเพื่อนๆได้ราคาในแบบช่วงโปรโมชั่นของเขาเนาะ เพราะว่าเขาจะวางจำหน่ายแบบ Exclusive บน LAZADA นะครับ ในวันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นะ ราคาก็จะลดลงเหลืออยู่ 8,499 บาทเอง ถ้าเพื่อนๆมีโค้ดส่วนลดของทางแอปอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาลดได้อีกเงี้ยครับ เพื่อนๆก็จะได้ราคาถูกลงกว่านี้ ก็เป็นราคาที่ 8,499 บาท ผมว่าเป็นราคาที่แบบโอ้โห เมื่อเทียบกับสเปคที่ได้มาเนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Infinix ZERO 5G 2023 เครื่องนี้ครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ชาร์จแบตได้ 3%แล้วผ่านมาก็ 2 นาทีนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเอาแล้วกันเนาะว่า ไอจะเต็ม 100%เนี่ยเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้เวลาผ่านมาได้ 1 ชั่วโมงกับอีก 33 นาทีนะครับ ขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็ม 100%เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมเซอร์ไพรส์นะ ถือว่าเร็วกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ในใจผมคิดว่าน่าจะนานกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เต็ม 100 แล้วเนาะ ก็โอเคครับ ผมชาร์จไปประมาณ 30 นาทีเนี่ย ได้แบตเตอรี่กลับมา 42%นะครับเพื่อนๆ ชาร์จไป 1 ชั่วโมง ได้แบตเตอรี่กลับมาประมาณ 80%แล้วก็จาก 0 ไปจนถึง 90%เนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีนะครับ แล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์ที่ 90 จนมาถึงเปอร์เซ็นต์ที่ 100 เนี่ยใช้เวลาก็ประมาณ 20 กว่านาทีนะครับเพื่อนๆ สรุปแล้วสำหรับเจ้า Infinix ZERO 5G 2023 นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ 5,000 มิลลิแอมชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยก็จะเป็นหัวชาร์จ 33 วัตต์นะครับ ใช้เวลาชาร์จไปประมาณ 0 จนถึง 100 นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 33 นาทีนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เนาะไม่ได้ช้ามาก ไม่ได้เร็วเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคครับ มันก็ยังใช้งานได้โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีเวลานะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย อาบน้ำแต่งตัวครึ่งชั่วโมง ชาร์จแบตทิ้งไว้ปุ๊บ ได้แบตเตอรี่กลับมา 42%ตัว 42%ของเขาเนี่ยก็ทำให้เราใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อนข้างอึดเนาะถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปเนาะโซเชียลมีเดียเช็คเฟซเช็คไลน์ดู YouTube นู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะครับก็โอเคครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจซื้อเจ้า Infinix ZERO 5G ตัวอัปเกรดมาเป็นรุ่นปี 2023 อยู่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ